ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Ferran Torres นะครับผมนะฮะ Ferran Torres เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะมีแค่หกเวอร์ชันนะครับผมตัวล่าสุดคือตัว Partner Club คือตัวนี้นะฮะตัวพื้นหลังหยักๆตัวพื้นหลังหยักๆนะครับผมมาเทียบค่าพลังกันดีกว่า Roaming Flank เหรอเดี๋ยวนะมันมีสไตล์ไหนบ้าง Roaming Flank โอเค Roaming Flank ก่อนแล้วกันนะครับผม eFootball เนี่ยเก้าสิบห้านะเออไม่ยากเลย eFootball ดีกว่านะครับผมตัวทีมชาติสเปนเหรออันนี้ก็ Roaming Flank เหมือนกัน eFootball ดีกว่านะจริงโดยรวมแล้วนะถึงความเร็วมันจะลดไปสามก็แต่แต่มันก็ได้เลี้ยงบอลมาสามนะครับผมโอเค eFootball ไม่ของจริงว่ะ eFootball eFootball Standard Standard คือ Roaming Flank โอเคมันก็จะมีแค่ฟีเจอร์เขียวที่มันเป็นปีกจนทำประตูนะโอเค eFootball โหสุดว่ะนะแล้วก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับผมตัวล่าสุดก็จะเป็น Roaming Flank นะโอ้โห eFootball คือสุดจริงว่ะ eFootball คือสุดจริงว่ะเก้าสิบห้านะแล้วแม่งค่าพลังโคตรดีอะนะตัวฟีเจอร์เขียวอันนี้หลากหลายแน่นอน ดูดิฟีเจอร์เขียวเนี่ยจะได้เกมรุกแต่เลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยเสียเยอะได้จ่ายบอลค่อนข้างดีจบสกอร์นะได้ความโค้งความเร็วก็ไม่ได้อืมจริงนะถ้าดูตามตำแหน่งจริงก็ตัวนี้มันจะได้จ่ายบอลกับกับจ่ายบอลกับจบสกอร์นะครับผมแต่มันเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะนะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แต่พวกที่เหลือเนี่ยเป็น L หมดเลยนะครับผมเป็น L หมดเลยนะแต่มันก็ยืนได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ Ferran Torres นะครับผมอืมฟีเจอร์เขียวนี่ก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้แล้วกันนะมันเทียบมันเทียบยากนะคนละตำแหน่งด้วยคนละสไตล์ด้วยแต่มันก็ยืนได้ทั้งสองฝั่งแหละนะทั้งสองฝั่งถ้าจะเปิดบอลริมเส้นเนาะก็ตัวนี้ก็เปิดได้นะนะตัวฟีเจอร์เขียวเปิดได้แต่ความเร็วกับเลี้ยงบอลเนี่ยก็ยังสู้ตัวตัวที่เป็น Roaming Flank ไม่ได้นะครับผมโอเคแต่ฟีเจอร์เขียวก็น่าเล่นนะฮะมาตัวล่าสุดเนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยเด่นตรงไหนเด่นตรงไหนเปิดบอลเหรอตัวล่าสุดดีกว่าตัวไหนบ้างดีกว่ามาคือตัวที่ดีสุดเนี่ยเป็นของ eFootball อยู่แล้วนะฮะตัว eFootball อยู่แล้วเฮ้ยตัวล่าสุดได้ได้เฮ้ย โอเคนะ นะครับผม ตัวทีมชาติเนี่ยได้ความเร็วจัดนะครับผม ตัวตัวล่าสุดเนี่ยได้ ball control ได้เลี้ยงบอลนะได้เปิดบอลโอเคอยู่นะ ดูดีกว่าตัว ดูดีกว่าไหมมันก็อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่าถ้านั้นความเร็วแต่มันก็ได้เลี้ยงบอลนะไปเอาจริง ถ้าความเร็วบวกเลี้ยงบอลเนี่ย มันจะไปกับบอลได้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะนะครับผม อืม จะวัดกันก็ ball control โอเค ตัวนี้อาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผม ตัวล่าสุดอาจจะดูดีกว่านิดเดียว นิดเดียวจริงๆอะ หรือไม่ก็เท่ากันอะนะเออว่ะได้เลี้ยงบอลว่ะ ได้เลี้ยงบอลว่ะจริงนะ ตัวล่าสุดอะได้เลี้ยงบอลนะ ได้เลี้ยงบอลนะ เออว่ะ ได้เลี้ยงบอลโอ้แต่เลี้ยงบอลมันก็เท่ากับตัว eFootball อะนะ เอาง่ายคือ eFootball ดีสุดนะครับผม eFootball ดีสุดนะโอเค ตัวล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวล่าสุดเนี่ย ที่เด็ดมันคือเลี้ยงบอลป่ะ ที่เข้ากับตัว eFootball นะครับผม ที่เข้ากับตัว eFootball นะนะ มาเทียบค่าพลังเวลตัน ตัวล่าสุดกับตัวนี้นะฮะ มา เกมรุกเนี่ย ฟีเจอร์เขียวดีสุดนะ นะครับผม ฟีเจอร์เขียวดีสุดนะ ball control เนี่ย ตัว eFootball ดีสุดนะครับผม เลี้ยงบอลเนี่ยตัว eFootball กับตัวล่าสุดดีที่สุด แสดงว่าตัวล่าสุดเนี่ยก็มีดีเหมือนกันนะครับผม ก็มีดีก็คือเลี้ยงบอลที่ดีที่สุดเท่ากับตัว eFootball นะครับผม ก็ไม่ได้แย่นะจริง แล้วกับตัวเนี่ยตัว eFootball ดีสุดส่งสั้นเนี่ยตัวฟีเจอร์เขียวกับเปิดบอลจบสกอร์ฟีเจอร์เขียวตัวนี้มันหลากหลายอยู่แล้วนะลูกโหม่งฟีเจอร์เขียว ความโค้งก็ฟีเจอร์เขียวความเร็วนะครับผม speed ก็คือตัวทีมชาตินะ speed ต้นก็จะเป็นตัว eFootball นะครับผมโอเค ลูกตั้งเตะเหรอ ลูกเอ้ยเอ้พลังการยิงสินะพลังการยิงเนี่ย พลังการยิงเนี่ยแปดสิบ แปดสิบอ่ะก็ก็คือแปดสิบก็คือดีที่สุดแล้วนะครับผมก็จะมีตัวล่าสุดที่ขึ้นแปดสิบเหมือนกันนะครับผมกระโดดตัวฟีเจอร์เขียว balance เนี่ย balance ก็คือแปดสิบสามก็คือก็คือตัวล่าสุดนะครับผมโอเคก็มีค่าพลังที่โดดเด่นหลายอย่างนะ stamina ก็แปดสิบสองก็ถือว่าดีที่สุดนะโอเคนะครับผมตัวตัวล่าสุดเนี่ยมันก็จะได้เลี้ยงบอลที่ดีที่สุดเท่ากับตัวอื่นนะดีที่สุดเท่ากับตัวอื่นนะคือคือไม่ได้กว่าตัวอื่นนะนะครับผมเลี้ยงบอลนะพลังการยิง balance stamina สี่อย่างนะครับผมโอเคก็ไม่ได้แย่นะนะก็ไม่ได้แย่นะสำหรับ Ferran Torres นะเวอร์ชันอ่าเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันล่าสุด partner นะครับผมเวอร์ชัน Partner Club นะโอเค ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเทียบค่าพลัง Ferran Torres นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.